รีวิว ฟอร์ด เรนเจอร์ 4 ประตูรุ่น XLT สีดำคันนี้นะคะ กับปี 2021 สีดำราคาอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ และโปรโมชั่นนะตอนนี้ส่งท้ายปีนะคะ ฟรีชุดแต่งเหล็กรอบคันแบบนี้ให้เลยพร้อมส่วนลดเงินดาวน์อีกนะคะ เริ่มต้นเงินดาวน์ไม่ถึงแสนนะคะสำหรับชุดแต่งแบบนี้ ใครที่สนใจจะออกรถช่วงปลายปี ทักเข้ามาคุยกับออแอ๊วก่อนได้ค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นของสกู๊ปฝากระโปรงแบบเรียบนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานสีดำด้านเนาะตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเงา เพิ่มความดุดันให้ตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ข้อดีของสกู๊ปแบบเรียบตัวนี้ 1 ไม่บังทัศนวิสัยในการมองนะคะ 2 ไม่ต้านลมนะคะ แล้วก็ 3 ทำให้รถมีความดุดันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไม่ใหญ่เกินไปเนาะ และชิ้นต่อมานะคะ กระจังหน้า Ford FORD สีดำตัดแดงแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ เรา มีหลายสีให้เลือกลูกค้าเลือกนะคะ สีเขียวก็เคยทำนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าอยากแต่งแบบไหนสไตล์แบบไหนเนาะ และด้านล่างตัวนี้เลย ขาดไม่ได้เลยกับกันชนหน้าแฮมเมอร์รุ่น King Series นะคะ ตัวนี้ ลักษณะของตัวกันชนจะใหญ่กว่าตัว body รถนะคะทำให้รถมีความใหญ่กว่าเดิมอีก ใหญ่แล้วใหญ่อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็รับกับตัวคิ้วล้อพอดีเลยนะคะ ตัวกันชนตัวนี้เป็นเหล็กจริงๆนะคะ งานอาจจะดูเรียบนะคะ เพราะว่าตัวของเหล็กแฮมเมอร์เนี่ยจะยิงเม็ดทรายก่อนให้ผิวของเหล็กเรียบ แล้วก็เราก็ทำด้วยสี powder coat ซึ่งเป็นสีที่ป้องกันสนิมนะคะ สีที่แบบทำกับเหล็กโดยเฉพาะสำหรับลูกค้าที่กังวลว่ากันชนหน้าเหล็กจะเป็นสนิมไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ ยกเว้นลูกค้าที่จะชนเท่านั้นเองนะคะ มันจะเป็นสนิมแค่ตรงกันชน และกันชนชิ้นนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ double light เลยนะคะ ด้านในเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนด้านนอกจะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมไฟหรี่แบบนี้เนาะ ไฟหรี่จะเป็นแสงสีส้มแล้วก็ แสงสีขาวด้านนอกนะคะ และคันนี้ด้านล่างเราติดกันแข้งสีแดงให้ลูกค้าด้วยนะคะ ของแฮมเมอร์เลยเป็นกันกระแทกเนาะ ติดข้อไฟหน้าสีดำด้านด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อ เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบหมุดสีดำด้านเนาะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ เราติดกิ๊บล็อกให้ด้านล่างนะคะ ตัว 6 นิ้วเนี่ยค่ะ จะทำให้รถมีความดุเพราะว่าเวลาเราใส่แม็กยางแก้มยางจะเลยออกมานิดนึงค่ะ และในส่วนของแม็กยางนะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้ ขอบ 16 ยางฮันคุก 265 70 R16 นะคะ ตัวนี้สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดเลยนะคะ และที่สำคัญทำให้รถมีความดุดันมาก เพราะว่าดอกยางจะใหญ่กว่ารถที่มายางที่มากับตัวรถนั่นเองค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ รุ่น XLT เราติดให้หมดเลยชุดครอบนะคะ รุ่นใหม่จะเป็นสีดำเงาแล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้เราแต่งดำด้านรอบคันเพื่อให้ตัดกับตัวรถนั่นเองค่ะ เราก็ติดให้หมดเลยนะคะ ให้เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นครอบมือจับแล้วก็เบ้ารองกันรอยเนาะ ในส่วนของด้านบนนะคะ เป็นราวหลังคาสีดำด้านเลย คันนี้เราติดดำด้านทั้งคันนะคะ และที่สำคัญที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับรุ่น XLT นะคะ เรามีระบบ กันไถลลงเขาขึ้นเขากันพลิกคว่ำเข้ามาในรุ่นของ ตัวนี้เลยนะคะ เดิมทีเนี่ยจะมีในรุ่นของ wildtrak นั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่ในรุ่น XLT แล้วนะคะ และปี 2021 เรามีเบาะหนังจากโรงงานให้ลูกค้าแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีเทาเข้มนะคะ เดินด้ายสีเทาอ่อนนะคะ จอเป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยครบเลย คลิปนี้เราจะให้ดูภายในคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเราจะรีวิวชุดแต่งก่อน เดี๋ยวในส่วนของสเปครถ เดี๋ยวแอลจะทำอีกคลิปหนึ่งเนาะ และในส่วนของ roll bar เหล็กนะคะของแฮมเมอร์นะคะ ตัวนี้ติดให้ลูกค้าเลยเป็น roll bar เหล็ก แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้สามารถบรรทุกของและรัดของได้อย่างสบายมากๆ และงานของแฮมเมอร์เขางานเรียบแล้วก็เรียบร้อยมากๆเลยค่ะ เรียกว่าเป็นงานพรีเมียมเลยสำหรับนี่เลยครอบไฟท้ายเราก็ติดให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะคะ ที่เห็นยาวๆแบบนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กของ TTY นะคะ อ้อมไปถึงด้านข้างเลย ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กนะคะ สามารถลากจูงได้หมดเลยนะคะ มีห่วงโอเมก้าให้ลูกค้าเลือกนะคะ มีหลายสีเนาะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ แล้วก็ติดข้อมือจับแล้วก็ลายสติกเกอร์ด้านหลังให้ลูกค้าด้วย ในส่วนที่แอลพูดมาทั้งหมดตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ลูกค้าอยากได้แบบไหน ทักไลน์มาแล้วเดี๋ยวเราส่งแบบชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกนะคะ อยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ และเราสามารถให้คำปรึกษาลูกค้าในเรื่องของชุดแต่งได้ทั้งหมดเลยสำหรับโปรโมชั่นสิ้นปีนี้บอกได้เลยว่าแรงมากๆ ถ้าตัดสินใจจะออกรถ ถ้ายังไม่ได้คุยกับ ออแอ๊ว ขอให้คุยกับ ออแอ๊ว ก่อนนะคะ ไม่งั้นจะเสียใจทีหลังนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย